สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆอาทิตย์นี้นะครับเดินไม่ดีเลยนะครับไม่เข้าเลยนะครับเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับน้องแอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับที่คิดได้แล้วก็มาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับแต่ว่าแนวทางนั้นเดินไม่ดีเลยนะครับ ส่วนแนวทางของเราเมื่อคืนนี้นะครับมาแค่รอบแรกเนาะก็คือลาวกาชาดนะครับ ในดาวโจนส์นั้นหลุดนะครับทั้งสองรอบเลย ลาวกาชาดผมให้ห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออกเจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สี่ใครรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่หนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับมาสายรูดแล้วก็ตัวเจาะนะครับ ส่วนห้า สี่ไม่มีนะครับใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้า สี่นะครับผมก็มาทั้งสองตัวเด่นนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสาม เก้า สาม ห้า เจ็ดนะครับผมในรอบนี้ก็ ไม่มานะครับหลุดไป หุ้นดาวโจนส์นะครับให้เจ็ดกับห้าผลที่ออกเจ็ด หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ไม่มานะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับดาวโจนส์นะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับผมท่านใดชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามานะครับท่านใดที่ กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะจะเจอบ้านน้ำเต้าทองเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็บอกน้องแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะครับพี่ๆ ลาวกาชาดนะครับค่ำคืนนี้ผมให้ไปที่ศูนย์กับหกนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หก สอง หก สี่ หก ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สามตัวศูนย์ หก ห้านะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ส่วน ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP คืนนี้ให้ไปที่เลขแปดกับเลขสองนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปด สามนะครับผม แปด ห้า แปด เจ็ด สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สามตัวสอง แปด สามนะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ผมได้เลข เก้า แล้วก็เลขหกนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกห้า หกเจ็ด หกแปด เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด สามตัวนะครับเก้าหกห้านะครับ แนวทางในรอบดึกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับค่ำคืนนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าสายรูดนะครับเด้งๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ